ทุกคนมื้อนี้เฮามาปลูกถั่วกันว่านี่เฮ็ดค้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมดินไปแล้ว มื้อนี้ก็สิปลูกกัน เบิ่งในบักถั่วเฮาก็สิ <laughs> บ่ได้แกะเลย อันนี้เป็นที่เฮาเก็บไว้รอบก่อนเด้อค่ะนี่บ่ฮู้จั่งใดเด้อบ่แม่นหยังเด้อ มันอยู่ข้างนอก ลืมเอาออกมาจากข้างในในตู้เย็น ในตู้เย็นก็มีแต่ว่าบ่ได้เอาออกมา เดี๋ยวสิลองเบิ่งตรงนี้มันจะ มันจะเกิดให้เฮาบ่แกะแล้วก็ปลูกตรงนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย หลุมละสองสามเมตรนะคะ สี่เมตรก็ได้ เวลาเฮาเวลาเกิดเฮาก็ถอนออกก็ได้ค่ะ ให้เพิ่นเหลือประมาณสอง สองต้น เพราะว่าคันหลายกว่านั้นละเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ใหญ่ อันนี้เม็ดอวบอิ่มอยู่นะจะได้อยู่นะ เอาสักสองเม็ด คันเม็ดสวยๆ เม็ดบ่สวยเฮาก็ใส่จักหลายแหน่จักหน่อยเทื่อเพิ่นบ่ขึ้นเด้อค่ะ ปลูกแล้วก็รดน้ำเด้อค่ะเด้อเบิ่งติน่ะ ในเพิ่นก็โอเคอยู่นะ น่าจะเกิดให้เฮาอยู่ ว่าจะเก็บหลายรอบเลยค่ะ ลืมตลอดเลยก็เลยบ่ได้แกะจักเทื่อก็ปล่อยเพิ่นไว้ในถุงอยู่ข้างนอกหั้นแหละ โดนแล้วเนี่ยที่จริงต้องแกะแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเพิ่นสิอยู่ได้โดนเลยค่ะ เป็นปีเลยในในผักอะคันเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้อะ แต่คันเราเอาไว้ข้างนอกแล้วอัตราการงอกเพิ่นน่ะ จะน้อยลง หรืออาจจะบ่มีเลยคันเอาไว้โดนน่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นโดนความชื้นโดนอิหยังเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็แกะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้อะดีที่สุด จะอยู่ได้โดนเลย เคยเก็บไว้น่ะสอง สองปีสามปีเด้อค่ะ พอเราเอามาปลูกก็ยังเกิดคือเก่า แต่ว่าอาจจะอัตราการงอกอาจจะน้อยลงอยู่แต่ก็เกิดก็ยังมีส่วนที่เกิดคือกัน นี่ แปลงนี้เราจะเอาเป็นถั่วถั่วฝักยาวเดี๋ยวสิเฮ็ดอีกแปลงหนึ่ง แต่ว่ายังบ่รู้ว่าสิปลูกอิหยัง ต้องรอ เพราะว่าก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะ อยากกินหลายอย่างอยู่ อันนี้ถั่วฝักยาวเราก็เอาไปเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะกับข้าวก็เลยมีไว้ก็ดี มีข้างที่ทางพุ่นน่ะเราปลูกขึ้นแล้วใหญ่แล้วก็จะกินตัวนั้นก่อน ตัวนี้ก็เป็นรุ่นต่อไปค่ะ มีหลายๆรุ่นก็ดีเราจะได้บ่ขาด <laughs> ของกินจะได้บ่ขาดแคลนเนาะค่ะเนาะ มีกินตลอด โอ้ย ร่วงไปทั่วเลยเด้อบัดเทื่อนี้ บ่เบิดจ้อย ยังเหลืออีก ไม้หนึ่ง เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะเดี๋ยวบัดเทื่อนี้ แค่นี้แหละก็รอมันเกิด ส่วนใหญ่แล้วถั่วฝักยาวเพิ่นจะเกิดเร็วอยู่ค่ะบ่โดนดอก รดน้ำทุกมื้อสองสามมื้อ บ่เกินอาทิตย์ก็เกิดแล้วค่ะงอกขึ้นมาแล้วคราวเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เรานำไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาฮักทุกคนค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า